ครองใจทีมงานด้วยความสุขและผลงาน ดีกว่าตามด่าจิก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 ให้แม่งจบวัน ได้งานเหมือนกันนะแต่บางคนเลือกที่จะตามจิกงาน เพราะว่าถ้าจิกงานได้เร็ว เราไป report งานหัวหน้าเราอีกทีนึง แม่งเห็นผลงานก็เลยตามจิกงานจิกงานจิกงาน เพื่อให้งานแม่งออก กับอีกอันหนึ่งคือ วางกติกาสร้างความสุขและ empower หรือให้พลังทีมคำถามคือคุณชอบแบบไหน ผมเชื่อว่าผู้นำทุกคนเนี่ยชอบเลยอะเรื่องของการไม่โดนจิก แล้วก็ไม่ต้องไปจิกเขาด้วย เพราะแม่งเหนื่อย เหนื่อยในการจิกการเค้นการด่า เหตุผลหลักคือว่าหนึ่งเลย คนที่ทำงานเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เชฟที่ดีต้องมีเครื่องปรุงที่ดี ต้องมีวัตถุดิบที่ดี บางทีถ้าคนนั้นเขาไม่รับผิดชอบตัวเอง เราก็เลยต้องจิกงานผลักดันงาน มันเป็นที่คนคนนั้นแม่งแย่ตั้งแต่ต้น ถ้ามันแย่ตั้งแต่ต้นเนี่ยและเราไม่เซตกติกาทดสอบทัศนคติในการทำงานของเขาเนี่ยเราก็จะเหนื่อย เพราะว่าเราต้องมาเค้นงานจากเขา งั้นวันนี้การเค้นงานบางทีเป็นเรื่องที่โอเค ในเรื่องที่งานมันด่วน แต่เค้นงานตลอดเวลาทุกวันให้มันจบวันจบวันจบวันให้งานมันตามสิ่งที่เราต้องการทุกๆวันเนี่ยแล้วอยากเอาอะไรก็เอาวันนั้นตอนนั้นเลยเนี่ยมันทำให้คนทำงานเนี่ยแทนที่จะคิดเองทำงานเอง จะมีฝาครอบว่าเออมึงสั่งอะไรมาเดี๋ยวกูทำมึงสั่งอะไรมากูทำถ้ามึงไม่สั่งวันนี้กูไม่ทำนั่นคุณกำลังฝึกให้เขาอะเป็นเขาเรียกว่าหุ่นยนต์ที่คิดไม่เป็น และรอคำสั่งเพียงเดียว ถ้าคุณไปทางด้านจิกนั่นแปลว่าอะไรเมื่อคุณเลิกจิกแม่งเลิกทำแล้วคุณก็กลับมาวัฏจักรเดิมว่ากูจิกมันทำกูไม่จิกไม่ทำแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณต้องการให้คุณไปทางด้านความสุข แล้วก็เน้นผลลัพธ์คือสไตล์ของยุคนี้เลยนะ และยุคที่ผมใช้ แล้วมันบอกให้เลยว่าง่ายขึ้น สบายขึ้น งานดีขึ้นด้วย เพราะเราให้เขาคิดด้วยเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราสร้างกติกา และแทนที่จะจิกเป็นการ follow up งาน และดูตัวเลข ตัวเลขไม่มีวันโกหกครับ ถ้าวันนี้เขาต้องมียอดขายเท่านี้บาท โทรเท่านี้ เขาต้องกรอกสิ่งนี้เข้าไป ให้เราเห็นว่ามันมีเกิดการตัวเลข ตัวเลขนี้มันจะเกิดผลลัพธ์แบบนี้ ถ้ามันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ทำตัวเลขนั้นๆ มันยากตรงที่เราต้องมาเซตผลลัพธ์ของเรา มาเซตหรือมาวางตัวเลขของเราให้ชัดเจน แล้วก็เลือกคนที่ใช่กับตัวเลขนั้นๆ ถ้าเราเหนื่อยตอนช่วงแรกในการทำแบบนั้น สุดท้ายแล้ว ความสุขและผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นจากตัวน้องเราเอง โดยที่เราไม่ต้องจิกทุกวันและเกรี้ยวกราดกับเขา แล้วคุณก็จะมีความสุขขึ้นนะครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ